สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับ สายยามาฮ่าครับ Tzr หน้า Vr นะครับ คันนี้ต้องบอกว่า สวยมากๆนะครับ รถสะอาดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ภาษีเต็ม 66 เลยนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0634255989 นะครับ จะทาง เฟซบุ๊ค เพจรถนางฟ้านะครับ ก็ไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ คันนี้เป็น Tzr นะ Tzr แต่ว่ามาใส่เป็นชุดสี Vr นะครับ หรืออีกชื่อที่เขาเรียกกันก็คือ TZ หน้า Vr นะก็คือ Vr มีระบบวาล์วนะครับ คันนี้สวยนะครับ เอกสารมีเล่มชุดโอนครบ แล้วก็ภาษีเต็ม 66 เลยนะครับ อันนี้สวยแล้วก็สะอาดนะครับ งานสีต่างๆนี่เป็นงานสี 2K นะ สวยงามเงาๆเลยนะครับชุดสีนี่เคลือบทับสติกเกอร์มานะฮะ สวยงาม นะครับ เนี่ย ต้องบอกว่าเงาเงาตาแตกเลยฮะ ตำหนิก็พอมีครับ มีนี่ฮะ ขอบฝาถังนิดนึงนะครับ ชุดสี หน้าไมล์ก็ใช้ได้หมดเลยนะนี่ฮะเก็บความร้อนก็ใช้ได้นะครับ มีไฟหน้าไมล์สีม่วงสวยงามนะไฟกงไฟเกียร์ นะครับ ติดครบหมดครับระบบไฟนะครับ หน้าไมล์ใช้ได้หมดเลยนะครับ กดดูน้ำมันก็ใช้ได้นะครับ สวยงามนะครับ อากาศสีเงาเงา ซีลโช้คหน้าไม่มีรั่วนะครับ นี่เก็บงานมาแล้วพร้อมใช้เลยนะครับหม้อน้ำมีเนียม นะครับปั๊มเบรกเก็บสีมาแล้ว สวยงามนะครับ มีไล่น็อตเลดมาก็เยอะพอสมควรนะครับ ล้อเป็นล้อเดิมนะครับ ขึ้นซี่ลวดใหม่เงาๆเลย แล้วก็ยาง IRC ใหม่ๆทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เนี่ย มาดูเครื่องกันนะครับ เครื่องก็เป็นของก็คือ Tzr นี่แหละฮะคาบูเดิม Tzr นะครับ 2T ก็แยบปกติครับสีโครงด้านนี้สวยนะครับพักเท้าใส่เป็นของ TZM นะ สวยงามนะครับ เป็นดิสหลังแล้วก็ท่อสูตรนะครับ ท่อสูตรทรงเดิมนะครับ สวยงามเสียงดีฮะ ครับ สีปั๊มเบรกก็มีโดนน้ำมันเบรกลองนิดนึงครับ นี่ยางใหม่ๆเลยนะ นะสะอาดเนี่ยพวกดุมซีลวดนะครับสะอาด ไฟเลี้ยวเป็นแบบแต่งนะครับไฟท้ายเหมือนเปลี่ยนมาใหม่นะครับทะเบียนสวยนะปทุมธานี8882เนี่ย ชุดโซ่สเตอร์โซ่ DID นะ DID โซ่เดิม DID โซ่สเตอร์เหลือเยอะครับสีสวยงามก็สวยงามนะครับ แจเปิดเบาะใช้ได้นะครับ ถังพักน้ำถัง2 ทีอยู่ครบ นะครับ ตำหนิก็นะครับสีโครงมันเงานะแต่ว่าโดนน้ำมันนะครับสายน้ำมันหลุดมันก็เป็นคราบน้ำมันฝั่งซ้ายนะครับ ตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็คือเป็นตำหนิแล้วกันนะครับ นี่ระบบวาล์วครบ นี่นะสายใหม่ เปิดก๊อกน้ำมันก่อน อันนี้มีไฟเบรกเป็นไฟแบบแฟลชด้วยนะ ไหนละไฟมัน เรายังไม่ได้เปิดกุญแจ <laughs> เนี่ยไฟประกำไฟเบรกแล้วมีไฟแฟลชกระพริบ นะครับมีไฟซ่อนอยู่แถว ใต้ถังน้ำมันด้วยแล้วก็มีด้านหน้าด้วยนะ มองเห็นหรือเปล่า ปั๊บปั๊บปั๊บ นะครับเวลาเรากำเบรก ไฟแสงสีเยอะ นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายฮะคันนี้ ระบบวาล์วทำงานปกตินะครับ เครื่องแน่นๆเงียบๆนะฮะ เปิดไฟก็ตรงนี้นะ ไฟต่ำไฟสูงติด ไฟสูงไม่ติด ติดแต่ไฟต่ำ นะครับไฟเบรกติดครบนะครับ แฉะนิดนึงอ่ะฝนตก ครับ ถือว่าสวยสะอาดเลยมีตำหนิสีโครงด้านซ้ายนะโดนน้ำมันนิดนึงนะครับภาษีเต็ม66เลย คาบูเดินเบานิ่งๆนะครับ ราคานะครับ Tzr หน้า Vr คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 18,900 บาทนะครับ 18,900 บาทเอกสารก็มีเล่มชุดโอน ครบเลยแล้วก็ภาษีเต็ม66เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหา TZ หน้า VR หรือว่า VR ที่มีระบบวาล์วนะครับ ก็ลองชมนะครับอะไรเปลี่ยนใหม่เยอะครับไม่ว่าจะงานสีล้อยางนะครับ จุดต่างๆนี่คือเก็บมาละรถสวยสะอาดดีนะฮะ ราคาเพียง 18,900 บาทนะครับภาษีเต็ม66เลยท่านใดสนใจก็โทรมาเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจะส่งให้ลูกค้า ได้ทั่วประเทศเลยราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะ ค่าจัดส่งก็แล้วแต่ระยะทางนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ฮะไม่ข้ามหลัก2นะครับ ภาษีเต็มด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ Tzr หน้า Vr ก็ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ